ครับผมก็สวัสดีครับ แฟนเพจBunRaiYonทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็พามาชมเป็น รถเบนซ์นะครับ เบนซ์เป็นตัว C Class นะครับ เป็นเนี่ยครับ C สองร้อย นะครับ C สองร้อยนะครับ เป็น W W สองศูนย์สี่นะครับ W สองศูนย์สี่ ครับ อาการก็ เป็นงานเกียร์นะครับคันนี้ มาอีกแล้วครับงานเกียร์นะครับ ขาบอก วิ่งเกียร์เปลี่ยนกระตุกแล้วก็ พอมันร้อนๆนะครับ ขับไปนานๆร้อนๆนะครับ เกียร์มันจะไม่มีแรงเลยครับเร่งไม่ไปนะครับ อาการนี้นะครับเปลี่ยนกระตุกด้วยกระชากด้วยนะครับ พอวิ่งนานๆเครื่องร้อนมันก็ เร่งไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรง นะครับอาการนี้นะครับ ก็ อันดับแรกเลยครับก็ไปจับสตาร์ดูนะครับ ว่ามีฟอไหมนะครับ ถ้าไม่มีฟอก็ต้องเปิดอ่างดูพวกเศษคลัตช์นะครับ เศษคลัตช์ในอ่างนะครับว่ามีเยอะไหมมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยว จับเข้าอู่ไปเช็คกันนะครับ นี่ครับเราจับสตาร์ดูก็ไม่มีฟอนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดอ่างดูกัน ดำมากนะครับน้ำมันเกียร์โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โหสุดๆครับคันนี้ เกียร์จุดหกนะครับ โอ้โห เนี่ย ดูเศษครับ หนามากครับดำเปื่อยดูดิ
แล้วจะรู้ไหมคนซ่อมไม่ใช่คนขับ
พวก พวกเศษคลัตช์เศษเหล็กนะครับเต็มเลยครับเต็มอ่างนะครับดูดิ โหเนี่ยสกปรกมากครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เอามา เนี่ยล้างสมองก่อนดูดูน้ำมันดูน้ำมัน น้ำมันก็ดำครับ เศษเหล็กเศษคลัตช์เต็มนะครับ นี่ครับ เบื้องต้นก็ล้างสมองก่อน ทำจากเล็กไปใหญ่นะครับ เป็นเกียร์จุดหกนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราถอดสมองมาเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีครับ นี่ครับ ถอดสมองออกมาแล้วครับตอนนี้ สมองเกียร์นะครับสมองกล อาทิตย์นี้ก็เป็นคันที่สามแล้วนะครับที่มาล้างสมองเกียร์แบบนี้นะครับ ให้ดูนี่เซ็นเซอร์ตัวอ่านหม้อคลัตช์นะครับ เศษคลัตช์เศษเหล็กมันมาเกาะนะครับบางทีทำให้รายงานเพี้ยนนะครับเพราะว่ามัน เนี่ย มันมาปิดเซ็นเซอร์มันก็ทำให้อ่านเพี้ยนอ่านค่าเพี้ยนนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม เศษคลัตช์นะครับที่ร่อนออกมาเนี่ย เนี่ย คลัตช์ที่มันใช้ไปแล้วมันก็ร่อนมา ถ้าเราจะไปเปลี่ยนผ้าคลัตช์เลยมันก็งานใหญ่นะครับ เพราะว่า มันก็ยังไม่หมดซะทีเดียวครับ หมายถึงว่ามันร่อนออกมาคลัตช์ยังไม่หมด เราก็ แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือล้างเศษที่มันลงมาอุดในสมองตัวนี้ มันจะทำให้วาล์วไม่ขยับครับขยับไม่สะสะสะดวกครับ เหมือนมีอะไรไปติดนะครับมันก็ทำทำให้เกียร์เปลี่ยนไม่ smooth นะครับ ก็คือเบื้องต้นเราก็ต้องแก้จากจุดเล็กๆไปก่อนนะครับ เราจะไปโดดตูมใส่ เปลี่ยนว่าคลัตช์เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับ นี่เราต้องช่วยบางทีก็ช่วยช่วยลูกค้า save ครับเนี่ย ก็ มันล้างมันก็ถูกกว่าครับก็ประมาณไม่เกิน ห้าพัน นะครับล้างสมองนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรารื้อ ออกมาล้างกันนะครับ สมองเกียร์ เนี่ย ก็แกะแผงออกมา แล้วก็มาถอดน็อตนะครับหรือแยก ฝาสมองเกียร์สองฝามันจะมีสองฝานะครับ แยกวาล์วนะครับ เราแยกเกียร์สมองเกียร์ออกมา มีสองแผ่นนะครับ มันจะมีลูกปืนอะไรอยู่ข้างในนี่ครับ เนี่ยดูวาล์วนะครับมาเกาะเต็มไปหมดเศษคลัตช์นะครับเนี่ยดำเลยครับ เนี่ย
ต้อง
ดูเลยเศษ ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ต้องเอาล้างให้หมดครับวาล์วพวกนี้
มาน่าจะได้แล้ว
วาล์วสมองวาล์วไฟฟ้านะครับ
จริงแล้วอ่ะ
นี่แกะน็อตเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
เนี่ย นี่เศษหล่นลงมาเนี่ย เนี่ยพลาสติกที่มันยึด แผงวงจรเนี่ยแผ่นคลัตช์ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับแผ่นคลัตช์โอ้โห
เร็วสาว
หนักเลยนะครับคันนี้แผ่นคลัตช์เป็นแผ่นเลยโอ้โห นี่ไม่รู้ว่าล้างไปจะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันร่อนเยอะมากนะ นะครับตอนนี้ นี่แยกออกมาแล้วดำปื้อเลยครับ นี่ครับ สมอง แยกมานี่โอ้โห เลอะมากครับดำมากครับเศษคลัตช์ ร่อนหมดแล้วครับ เนี่ยเต็มไปหมดสมอง เนี่ยทำให้เกียร์มันเปลี่ยนไม่ smooth นะครับกระตุกกระชาก ลูกปืนก็จะมีพลาสติกกับลูกปืนเหล็กนะครับรุ่นนี้ลูกปืนพลาสติกจะมีสี่ลูก แล้วก็จะมีลูกปืนเหล็กอีก มีพวกวาล์วนะครับ ตัวกรองนะครับ ต้องระวังนะครับพวกนี้ห้ามหายนะครับหายเป็นเรื่องเนี่ยเนี่ยลูกปืนเหล็กจะมีแปดลูกนะครับ หายไปตัวเม็ดหนึ่งไม่ได้เลยนะ <laughs> เกียร์ไม่วิ่งได้เลยนะครับ ต้องระวังครับตัวนี้ นี่ครับทุกคนตอนนี้ล้างเรียบร้อยนะครับสมอง นี่รุ่นนี้จะเยอะหน่อยนะครับจุดหก นี่ วาล์ว วาล์วต่างๆล้างสะอาดกริบเลยนะครับนี่ช่อง สะอาดใสๆ นะครับ นี่ครับวาล์ว วาล์วทั้งหมด ของสมองเกียร์จุดหก นะครับ นี่เป็นแผงวงจรจะหน้าตาอย่างนี้นะครับอันนี้จะมีลูกปืน รุ่นนี้จะมีพลาสติกด้วยนะครับจะมีลูกปืนพลาสติกกับลูกปืนเหล็กนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบ กลับกันนะครับ ล้างสะอาดเก็บแล้วนะครับ ทุกซอกทุกมุม นี่ครับประกอบเข้าไปแล้วครับนี่เข้าไปสองข้าง สองฝาครับ วาล์วทั้งหมดก็ยัดอยู่ในนี้ครับ ทั้งหมดเมื่อกี้ครับ เนี่ยไม่เหลือแล้วครับสปงสปริง ยัดเข้าไปเรียบร้อย นะครับ นี่ประกอบแล้วก็ใส่แผงวงจรใส่วาล์วไฟฟ้า ครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็เตรียมยกสมองขึ้นนะครับ ปิดอ่างเติมน้ำมันไปลองวิ่งกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับเตรียมยกขึ้น นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ใส่สะอาดกิ๊บๆนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกรอง กรองเกียร์ใหม่นะครับ นี่ครับ จะมีน้ำมันเกียร์ใหม่ด้วย น้ำมันเกียร์ ใช้แปดลิตรนะครับมียางอ่าง น้ำมันเกียร์ ก็จะมียางนะครับยางขอบอ่าง นะครับแล้วก็เป็นกรอง นี่ครับ นี่กรองใหม่ นี่ใหม่กิ๊บๆนะครับ นี่กรองใหม่เดี๋ยวเราไปดูของเก่าเนี่ยครับสภาพ <laughs> นี่เศษเต็มไปหมดนะครับเนี่ยมันตันด้วยครับ ดำมาก เนี่ยเศษคลัตช์เข้ามาอุดเนี่ย ดำปื๋อเลยครับ เนี่ยทำให้วิ่งไม่ออกด้วยนะครับตัวนี้ นี่ของใหม่ดูเลยต่างกันเยอะเลย สภาพโอ้โหไม่น่าไหว นะครับ ก็เปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับ นี่เอาใส่กันเลย กรองเกียร์นะครับ ฟบ เรียบร้อยนี่ครับ ใสๆนะครับ
นี่ครับล้างเรียบร้อย สะอาดกริบนะครับไม่มีเศษ นี่ครับ นี่ครับปิดอ่างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันเกียร์กัน
เรียบร้อยครับ ไป วิ่งเทสก่อนส่ง ลูกค้า นะครับ สอง สาม นุ่มอยู่ครับ ก็เปลี่ยนนุ่มครับระดับหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองทางไกลอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เอาตามที่ เนี่ยลองได้ครับเอาเท่านี้ก็พอละ ลองเปลี่ยน เปลี่ยนนุ่มอยู่ครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเปลี่ยนนุ่มครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวเศษมันลงมาเดี๋ยวมันก็ เป็นอีกครับ เพราะว่าเศษคลัตช์ร่อนเยอะมากนะครับ ก็คันนี้ก็แจ้งลูกค้าโอเวอร์ฮอนด้วยแต่เขาล้างสมองอย่างเดียวครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็น่าจะได้พักหนึ่งนะครับ ในความคิดผมนะ เนี่ยเราเปลี่ยนอยู่พุ่งอยู่ครับพุ่งปืดเลยครับเนี่ย ก็ เดี๋ยวถ้ามันร่อนลงอีกเดี๋ยวเขาก็คงมาอีกครับ <laughs> เพราะเศษคลัตช์มันเยอะมากครับคันนี้ ร่อน ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยววนรถส่งลูกค้าครับ